ถึงเป็นคนรักกันก็ไม่ที่ ทำหรือนะครับฐานพลังงานจังหวัดผมจำเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้คณะกรรมการที่รักทุกฐานครับ ช่วยเห็นดูชาวบ้านไว้ก่อนนะ แต่เรื่องไปเกาหลีก็เชิญฐานไปนี่คนตายแล้วแรง นะครับเพราะนั้นในกระบวนการนี้เดี๋ยวเราจะทำหนังสือให้ระงับการแต่งตั้งคำสั่งโดยไม่ชอบ เนื่องจากมันขัดกับเวทีของกอเพชร นะครับแล้วกับประการที่สองไอ้ที่ทำมาแล้วเจนศึกษาภูมิประเทศนี้โอเค กว่าท่านอินศึกษาได้ให้ความรู้ชุมชนไม่มีเลยครับ นะครับการมีอย่างเดียวก็คือไปอัดเฉือม นะไอ้ที่ว่าแรงคนตายกันแล้ว ซึ่งประเมินความคิดเห็นชุมชนนี่ครับวันก่อนจนไปท้ามาอาจารย์ติราชภัฏ ทุกตำรวจไปช่วยนะครับ เรื่องโรงงานกว่าท่านนี้นี่แหละไปทำEIA
ก็อยากกับ ผมแรงมั้งผมแรงตายว่านะผมกับนั้นนะเดิน
ได้ครับ
ผมว่า คือจริงๆแล้วคือผมมันอยากรู้เหมือนกันว่าถุงไหนที่ไม่ดีซึ่งผมเคยชวนนาเซิร์ว่าช่วยพาผมไปที่ ก็ไม่พาไปสักที่ คืออย่าเร่งในหลักนามกลุ่มบันนี้ผมบอก ผมมันอยากศึกษานะครับนะ
คือปันเดควังผมก่อนตาให้ควังผมก่อน
ไม่เติร์นความมั่งเติร์นความมั่งไม่ใช่
เฮ้ กำนันมึงศึกษามากี่ปีแล้ว
ควังก่อนตา ควังก่อน ควังก่อนก่อนที่เอาของไม่ดี
ไอ้แรกคือ
ว่าศึกษามากี่ปีแล้ว
ไปให้เปือน
ไม่
ติด
พี่น้องล้อมไป ล้อมไป
แล้ว
ไปจับตัวมันมา พี่น้อง
ข้ามาจับมา
ได้อยู่แล้วไปวัดไรมาเลยได้ลบเลยไปวัดไรเอาเลย
ไม่ข้ามาจับ มา
ได้
เขากำลังคุยว่าข้อหารือคณะกรรมการว่าเห็นใจชาวบ้าน
ก็มาชุ่มกันว่างไว้ได้คว้างไว้ปั่นปืนได้ล็อกไปตุลาอื่นลาวไอ้เรื่องปันนี้ไปคุยกันมาเรา
มึงอีไปกับไปจ้ะ แล้วเม็ดเมื่อกี้วันที่ทำพอได้
กับ บอกกันว่าได้เท่านั้นเรา ไปนะ
วันนี้เวทีนี้ยึดเลยครับแล้วเดี๋ยวคุยกับผู้ว่าไหม นะครับว่าผู้ว่าคิดหรือโดยฐานเป็นผอบานของเราเพราะนั้นวันนี้การประชุมเลิก
เลือกแต่เติร์นไปแต่เราแลกอะไรก็เรียบร้อย
นะครับ นาโตกับพวกเราอยู่นี้ไม่ต้องกลับนอนนี้
รับ กับคว้างเผื่อนมั่งไม่ใช่กูมาคว้างมึงเลยหรอก
ไม่จ่ายจนต้องฟังแล้วไหวพ้นที่ก็ไม่เอาปล่อยเลยจนเล่ตอนนี้ก็ไม่เอาเขาขึ้นมาแน่นเคลียร์แล้ว
แม่ง
นะครับ จึงเกินกว้างเล่ก่อนแต่ว่าก็ไม่เอาปล่อยเลยถึงวันนี้เห็นแล้วว่าเราอีหยัดเหยียดเดินไปให้กว่าควายผลิตมันเกิดในหัวใจนี้ พี่น้องครับ เวลามันเกิดแล้วผมถามว่าเขายึดโรงงานได้ไหม ไม่ยึด นะครับน้ำที่เอาขึ้นมาจากเล่นะครับกุ้งง้อยปลูกปลาตัวเล็กไม่มี ไม่ไปตายเดินไปเล่นะเราอย่าเล่นว่าข้าวเลย นะครับถึงวันนี้เราด้วยความเป็นธรรมกันนี่รักพรรคพวกรักพี่น้องกันนี่ว่ามันเดินไปได้ไหมซึ่งข้าราชการนั้นอาจารย์บอกเลยว่ามันย้ายไป นะครับซึ่งนี้ผมเล่เร็วกรรมการที่อยู่ที่วัดเลยก็มีตรงที่นี่กับสีฐานไม่ย้าย นอกนั้นย้ายเม็ด นะครับ